ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคน 5 ประเภทที่ไม่ควรคบหรือมีไว้ใกล้ตัวมาฝากท่านผู้ชมค่ะ 1. คนที่ชอบประจบสอพลอ คนที่มีนิสัยคอยเอาใจแต่คนที่มีผลประโยชน์ หรือทำประโยชน์ให้ตัวเองได้ หรือแม้แต่การติดต่อกับศัตรูของฝั่งตัวเอง เพื่อแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ ยอมทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด คนแบบนี้ไม่มีความจริงใจ ถ้าใครไม่มีประโยชน์ด้วย จะไม่สนใจอะไรเลย ดังนั้นจึงไม่ควรคบไว้เป็นอย่างยิ่ง 2. คอยแต่จับผิดคนอื่นตลอดเวลา คนที่คอยแต่จับผิดคนอื่น และชอบยุยงให้คนอื่นเข้าใจผิดกัน หรือมีปัญหากัน คนลักษณะแบบนี้จะชอบทำความผิดของคนอื่น จากเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้น แต่ความผิดของตัวเองกลับมองไม่เห็นสักครั้ง และคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น 3. สร้างเรื่องเกินจริง คนที่ชอบสร้างเรื่องที่เกินความเป็นจริงไปมาก อาจจะแต่งเติมเสริมเรื่องเข้ามาเองบ้าง และแพร่เรื่องราวนี้ออกไปเพื่อให้คนอื่นเข้าใจผิดไปไกล เป็นคนที่ไม่ควรคบไว้มากที่สุด ดังนั้นการบอกเล่าปากต่อปาก เป็นข่าวที่มีความน่าเชื่อถือน้อยมาก เพราะเรื่องราวส่วนใหญ่มักจะถูกบิดเบือน และแต่งเติมเพิ่มเข้ามาทุกครั้งที่เล่า หากได้ยินอะไรมาจึงไม่ควรรีบเชื่อทันที แต่ให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลซะก่อน 4. คอยเรียกร้องความสนใจ คนประเภทนี้จะชอบทำพฤติกรรมที่แปลก แตกต่างไปจากขนบธรรมเนียมในสังคม เพื่อสร้างความโดดเด่นให้คนอื่นหันมามอง หรือหันมาสนใจ โดยมักจะใช้วิธีการที่ดูรุนแรง หรือสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เรื่องแบบนี้จะทำให้คนหันมาสนใจได้มากเป็นพิเศษ 5. ชอบแบ่งพรรคแบ่งพวก มักจะหาพรรคพวก แบ่งกลุ่ม และชอบหาวิธีใส่ร้ายป้ายสีฝ่ายตรงข้าม หรือคนนอกกลุ่มตัวเอง เพื่อให้คนเหล่านั้นดูไม่ดีในสายตาคนอื่น เพื่อเป็นการทำลายและหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองตลอดเวลา มีคนได้กล่าวไว้ว่า ฉลาดแต่เข้าข้างคนผิด ชีวิตก็บัดซบ ฉลาดแต่เข้ากับใครไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์ ฉลาดแต่ขาดคุณธรรมไม่ทำให้เจริญ ดังนั้นการจะคบใครควรพิจารณาดูให้ดีก่อน ว่าเขาคนนั้นเหมาะสมที่จะผูกมิตรด้วยหรือไม่ ไว้ใจได้หรือเปล่า หากเป็นแบบ 5 ประเภทที่พูดมา ก็ไม่ควรอยู่ใกล้ หรือสนิทสนมด้วย เพราะจะทำให้เกิดแต่ปัญหาตามมา เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม คน 5 ประเภทที่ไม่ควรคบหรือมีไว้ใกล้ตัว หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุข สนุก และได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ